ยังคือปวกกัดแน่นะ ปูอ่ะ มันยังดีอยู่ไม่เท่ามันจำได้เพิ่นเลยให้มาเอาแบบพอได้ไปปูนางหลิดมันยังใหม่ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะมาอยู่กะตูบเก่าพี่น้องมื้อนี้กันเนาะโดยไปส่งแม่เฒ่าเพิ่นอยู่ดินพี่น้องอยู่สวนใหม่บ่แหละเพิ่นก็อยากออกไปเนาะเพิ่นว่ายังจูดขี้เหงื่อเพิ่นบ่แล้วพี่น้องโดยน้องลาตี้ก็ยังบ่ทันฮดอีหยังดอกเนาะเพราะว่าว่านี่ก็ฮดแล้วบ่ได้ฮดหลายเทื่อแบบถ้าฮดตอนแลงเนาะ บรรยากาศก็ลมๆพี่น้องมาทีแล้วเนาะ มื้อนี้น้องอาตีก็มาเอาสาดพี่น้องเพราะว่าในเฮือนนี่มันก็มีสาดเนาะสาดอันที่ว่าเฮาปูนอนหั้นนะเอาเมื่อบ่ได้เบิดพี่น้องย่างอยู่ อ่าแม่เฒ่าเพิ่นเลยว่าว่าให้มาเอาแบบแบบเฮาไปทั้งสวนแหละพอได้ไปปูนางลิ้นอีหยังหั้นนะ ถ้าปลาไว้ก็ยันปวกกัดหั้นนะก็บ่ฮู้ว่ายังสิใช้ได้หรือบ่พี่น้องมันปูอยู่เนาะ แต่เก่าก็แบบ ยังบ่ทันเอาเมื่อเบิดเนาะเอาเมื่อปลาเอาอยู่พุ่นก็พี่น้องมันหลายอย่างนะหั้นนะ วันนี้ก็ย่างย่างอยู่ก็เลยว่าสิอันนั้น อันสิกู้เบิ่งก่อนจะสิใช้ได้หรือบ่พี่น้อง แบบเราอันมีหอหอกผ้าห่มพุ่นแหล้วเนาะไอ้ซาเพิ่นมาขอนอนเพิ่นมาเผาถ่านแต่เก่าเพิ่นมาขอนอนแล้วก็ ยังบ่ทันกู้เมื่อหั้นนะพี่น้องป้าไว้นี่เลย ก็ตอนแรกว่าปลาทองเพิ่นก็สินอนบัดสุดท้ายเพิ่นบ่กล้า <laughs> เพิ่นบ่กล้านอนว่าเพิ่นมาเผาถ่านกะเพิ่นนอนเรือนแม่เฒ่าพู้นแหละ โดย เพิ่นไกลเนาะเพิ่นก็ย้านมานอนกับลูก มื้อนี้ก็เลยว่าน้องอาตี้ก็มาเอาอันสาดพี่น้อง มีหลายอยู่เนาะในหลุมมีหยังนี่ก็ยังอยู่พี่น้องบ่ได้เก็บเมื่อเบิด ตั้งแต่ย้ายเมื่อพู้กะแบบมันหลายอย่างหั้นนะพี่น้องเอาเมื่อเบิดเนาะ โดยเดี๋ยวก็ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องว่ายังใส่ได้หรือบ่เนาะกะทั้งเทิงก็ยังหกน้อยหนึ่งเลยพี่น้อง คนบ่อยู่เนาะมันก็หกนั่นแหละเดี๋ยวเฮาบ่ได้อยู่ประจำหั้นนะโดย อากาศหนาวหนาวพี่น้องเนาะเขาอากาศหนาวเลย แบบเย็นไปเบิดเลย โดยเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเอาได้หรือบ่ได้ ก็ ลองเบิ่ง ไม่ที่ยังบ่ใหม่พี่น้องเตาถ่านปลาทองเพิ่นก็ได้ <laughs> เพิ่นจูดอยู่นี่เนาะเพิ่นก็ขอจูดตอนแรกว่าเพิ่นว่าสินอนอยู่นี่บัด อ่าอยู่ไปแล้วเพิ่นบ่กล้าเพิ่นว่าเพิ่นย้านเนาะ เลย อันเพิ่นไปนอนอยู่เรือนแม่เฒ่าบัดนี้ มื้อนี้ก็เลยมาพี่แหละพี่น้อง จักว่าปวกกัดบ่ได้บ่จักเนาะ บ่ได้อันนาดนเลย เช่นว่าพอได้ปูนะ แลกถ่านเพิ่นพี่น้องแม่บะบนเพิ่นเป็นคนอันสานสาดเป็นเนาะ แล้วก็ แลกเปาสองเปาบ่ แล้วก็พอดีได้มาปูนอนเนาะแต่เก่ากะ เลยสิมาเบิ่งก่อนว่าได้หรือบ่ได้ บรรยากาศมื้อนี้แบบอ้าวพี่น้องลมลมเนาะลมแห้งนี่ เขาหน้าหนาวบ่เนาะหรือเป็นพายุ แบบยังหกอะไรพี่น้องมันอยากหกเติบเลย ต้นไม้จนขึ้น <laughs> บ่ได้อันนั้น อันนี้ก็แบบมีหมอนของลาตีเนาะมุ้งแต่เก่าแม่เฒ่าเพิ่นสินอนอยู่นี่พี่น้องบัดนี้ เลยเช้าเพิ่นมานอนเผาถ่านแล้วเพิ่นเลยว่าขอนอนอยู่นี่ได้บ่วะ ก็เลยเพิ่นย้านฝนตกนั่นหลังคาเพิ่นก็ปลิวไปเบิดเลยเพิ่นก็เลยมานอนนี่ แบบมุ้งอีหยังก็ยังบ่ทันกู้ บ่ทันเอาเมียนเนาะ มีเห็นหมอนอีหยังเลยพี่น้องเด้ หมอนก็มี แต่เก่าแม่เฒ่าเพิ่นสินอนอยู่นี่เนาะอันนี้ก็ผ้าห่มน้องลาตี้อีหยังเบิดหั่นแหละหก เลยยังบ่ทันเอามือมีสาดน้ำอยู่หลุมกะ สาดอันหนึ่ง อยู่เทิงก็มีพี่น้องมีฮอตตะเกียงหมดแล้วเนาะ อันของบ่บนเพิ่นให้ใต้แล้วก็เอามาใต้แต่เก่าบ่ได้มีไผเด้ มีแต่สาดทั้งเทิงนี่แหละเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนว่าเป็นจังได อึบ มืดแน่หน่อยหนึ่งเนาะ ปวกกัด คนบ่อยู่เนาะ อึบ ยังแน่นๆคือเก่าพี่น้อง มีแต่สาสองอันเนี่ยเนาะสองสามบ่ มันบ่ได้ใหญ่ปานใดหั้นนะซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวสิลองเอาเบิ่งเนาะว่าได้หรือบ่ได้ ย่านมันอันนั้นเบิด โดยเนาะพี่น้องมาตั้งกล้องไว้นี่ก่อนแล้วก็สิลองจับเบิ่งเนาะว่ามันใส่ได้หรือบ่แบบบางทีก็ย่านปวกกัดอีหยังแล้วหั้นนะ <laughs> เหือออกเลยพี่น้อง มันเข้ามาเทิงที่มันฮ้อนเนาะ น้องลาตีใส่เกิบพี่น้องยันยันยันไม่งอน <laughs> เพราะว่ามันบ่ได้ขึ้นมาโดนหั้นนะ อันนี้นะแบบมันเป็นศาสตร์เขาตัดอีหยังแล้วเนาะ แต่ว่ามันยังยังหมัดอยู่หั้นนะ เสียดาย มันก็สีก็จนเพิง แบบสีอันนั้นไปปูแบบพอได้ปูหนังเนาะคือว่ายังดี อันนี้ก็ยังเป็นแผ่นอยู่เลยพี่น้อง ยังคือปวกกัดเนี่ยนะ ใช่แต่บ่มีปวกเนาะ ยังดีอยู่ สองอันนี่นะประมาณถ่านเต้าหนึ่งบ่พี่น้องประมาณนี้เนาะเป็นแลกถ่าน แบบ เป็นสารเป็นแล้วก็ เอาเนาะแต่เก่าพอได้มาปูอ่ะ มันยังดีอยู่ไม่เท่ามันจำได้เพิ่นเลยให้มาเอาแบบพอได้ไปปูนางลิ้น มันยังหมันอยู่ ไปตบน้ำก็คือสิขาดเลยพี่น้องเป็นสาดแบบนี้นะเนาะ ก็ทางบ้านเฮาก็เอิ้นสาดธรรมดานะจักเอิ้นว่าจังใด ปกติเอิ้นว่าเป็นเพิ่นใด ยังหมันอยู่เลยพี่น้องปวกยังบ่ได้กัดเนาะโดนเติบเลย มาอยู่แต่ก็บ่ได้อ้างแม่เฒ่าเพิ่นบอกก็เลยว่าเออจำได้เห็นอยู่ว่ะปวกบ่ได้ขึ้นเนาะแต่ว่าทั้งพุ่นน่ะเห็นปวกกัดเบิดเลย คือสิเอาไปเบิดหรือบ่น้ำลายขึ้นลายเติบ ปะไว้คนบ่อยู่มันก็จะคือมีคนนอนนี่แหละก็เลยกู้เอาเมื่อซะ เอาเสือกมัดเอาก็ได้นะ เอาไปกู้ก็ได้เซยพี่น้อง อยู่หลุมผัดมีหันมีหันอันน่ะพวก มีหันผ้าห่มปวกกะกัดไปเลย มันโดนหลายเนาะ มีสาดมีหยังพี่น้องทั้งนั้นก็ยังยังอยู่เนาะ แบบเป็นพี่ซ่ากระปุกอีหยังหั่นแหละ ตอนนั้นก็คนเมื่ออยู่แต่ว่ามันบ่เบิด แบบเขาเก็บเมื่อยังบ่เบิดหั้นนะก็เลยย่างหลายเติบ จักพี่ช้างพี่ยาอยู่ในหันพี่น้องเต็มอยู่เนาะ มีแต่เอาสาดอีหยังหั่นแหละ กระตุกใส่น้ำก็ยังย่างอยู่พี่น้องเด้ กระตุกใส่น้ำกินเนาะอันหนึ่ง มันก็บ่ได้มีคนเอาหรอกพี่น้องไปเฮาก็มาอยู่หั่นนะแบบ เจ้าเห็นคนมาอยู่มันก็เลย ยังอยู่คือเก่าอีหยังก็ได้ มีแต่เอาแนวมันใส่ได้เมื่อเนาะ สาดพี่น้องสองสองสามผืนบ่ ก็ยังดีอยู่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นอะไรเนาะน้องตีเอิ้นสาดธรรมดานะสาดปู แลกทานเด้อพี่น้องแม่เฒ่าแลกทานแต่เก่านะ เพิ่นก็เลยว่าว่าให้มาเบิ่งจักว่าปวกกัดบ่หรือบ่จักว่าใครแต่ว่ายังยังใช้ได้คือเก่าเนาะ หมอนอันนี้ก็ยัง หมอนก็ยังดีอยู่เนาะ เดี๋ยวน้องอาตีสิเก็บขึ้นเทิง ปะไว้นี่ผัดมันนั่นโพด แบบมีหวัดต่อ หก หมอนอันนี้ก็ยังมุนได้อยู่เลยพี่น้องสองอันนี่ ตอนนั้นเพิ่นมานอนเผาถ่านเพิ่นก็มานอนอยู่นี่เพราะว่าเพื่อนเพิ่นนะช่วงพายุลมนั่นแหละ พัดว่ามันผัดนั่นไปเบิด ผัดหลังคาไปเบิดก็เลยนอนบ่ได้ เพิ่นเลยมาขอนอนอยู่ในนี้ มีแต่อันนี้ก็มีสาคือกันพี่น้องมีอันหนึ่ง แต่ว่าอันนี้มุกูไปก็อย่า เอาแต่ตัวมันดีอันนี้มันอยากเก่าเลย ในหลุมก็ยังมีกระถางพี่น้องกระถางแต่เก่าใส่น้ำเนาะ กระถางใส่น้ำแบบตักน้ำหดทานอีหยังนี่แหละปวกมันก็ขึ้นแล้วเนาะมันดนเลยปวกขึ้นเต็มไปเลย นี่แต่สิเอาหมอนกับสระนั่นแหละเนาะ มันยังมัน ใส่ได้อยู่แบบตัวใดมันเก่าเลยก็บ่เอา แบบไปพุ่นแล้วก็พอได้เอาไปปู อยู่สวนพี่น้องเพิ่นมักไปแบบมือได้ ได้ไปเนาะ มือมือก่อนๆนะก็บ่ได้ไปแหละกับแม่เฒ่านะคะก็พาเพิ่นไปมื้อนี้ ว่านนี่ก็ไปเพิ่นอยากไปเนาะ อยู่เฮือนก็บ่มีแนวเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ไปป้าเพิ่นไว้อยู่พุ่นแล้วก็เลยมาเอาสาดเพิ่นบอกว่าให้มาเบิ่งสาดอยู่พี่ ก็พาเพิ่นไปตอนแรกก็พามาพี่น้องแบบมาไวเติบแน่เนาะอยู่เฮือนก็ได้ ว่าสิอยู่ข้ามไร่มันก็ไกลเพื่อมาฮอดหั้นนะ เด้ พามาพับเอาสาดเนาะ ซำนั้นแหละพี่น้องงามอยู่มันยังใส่ได้ใครแต่ปวกบ่กัด หกแล้วทางในกันเนาะ ทางเทิงมีแต่ปวกพี่น้องคางมึงนะปวกกัดเนาะมันอยู่มันดนแล้วก็ แล้วก็เฮาบ่ได้นอนเนี่ยมันเลยมีแต่ปวกขึ้น มันขึ้นตามต้นไม้อิหยังเนาะเต็มเลย อ่า แต่เก่าให้บ่ได้มี แต่มันดนแล้วก็มันได้ขึ้นแล้วบัดนี้เนาะ ทางนี้บ่ได้มีซ้ำ ปลาทองมันก็ขวัดเบิดแหละทาน เพิ่นจูดเพิ่นจูดขี้ทานไว้อยู่พี่น้องทางนี้ก็ มีแต่เห็นแต่เบื้องนี้เนาะปวกขึ้น เบื้องนั้นเพิ่นบ่มี มันขึ้นตามต้นเสาเนาะพี่น้อง ดอกและเสานี่ก็พวก มันกัดเบิดเลย อืม มีแต่ปวกกัดทั้งนั้นเลย แบบคนบ่ได้นอนเนาะมันเลยกัดเต็มน่ะ เพิ่นจูดขี้ถ่าน เพิ่นมาทำความสะอาดอันนี้บ่ ไผ่เนาะสามสิมกแล้วพี่น้องถ้ามีมันนี่ จักเพิ่นสิจูดอยู่นี่อีกหรือบ่เนาะ บางทีเพิ่นก็อาจจะไปจูดอยู่ทางเตาถ่านลุงศูนย์เพิ่นว่า หากว่ามันบ่มีน้ำแถวนั้นนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยู่นี่มันผัดน้ำใกล้แน่นะ อันนี้มันแบบสวนพื้นที่บ่ไหม้หลายๆเนาะเต็มเลย มีแต่สวนพื้นบ่ไหม้ อืม จักเพิ่นได้จักเปารวมเบิดคือสิได้หลายสอบอยู่ แต่ว่ามันอันที่บ่ไหม้ก็หลาย มีแต่ท่อนใหญ่ๆเนาะบ่ไหม้เบิดเลย รถก็เปื้อนเป็นเปื้อนเลยพี่น้องช่วงหนึ่งนะฝนตกแล้วก็บ่ได้ล้าง ป้ายก็เพิ่นโทรว่าได้แล้วเนาะบอกให้เพิ่นหาให้เพิ่นส่งมาพี่ว่าบ่อยากไปเอานะพี่น้อง มันอยู่เซโนพู้น เพิ่นยังบ่ทันส่งมาบ่เพิ่นยังบ่ทันโทรหา เพราะว่าเผื่อสิไปฮอดเนาะมันก็ไกลเติบก็เลยบ่ได้อันนั้น ต้นกล้วยก็อันนี้ต้นกล้วยทะนีพี่น้องตัวนี้ สามต้นนี่นะ ลูกลูกมันก็น้อยๆนึงเนาะ เด้ ว่าสิขุดไปปลูกอยู่ ตัวมันขึ้นใหม่ก็มีคือกัน ตัวนี้น่ะสิเป็นกล้วยน้ำแต่ว่างัวกัดเนาะเฮาบ่อยู่งัวมันหลดกัด เหียนเบิดพี่น้อง อันนี้ก็ขึ้นใหม่คือกัน บางหนอดก็เบิดเลย แต่เก่าหลายๆเนาะเบิดยามฝนเลย บ่มี แต่เก่ามันมีหมากดกๆก็ตบไปซาเพิ่นกับพี่น้อง เวลาฝนตกหานอนบ่ได้เลยเนาะ <laughs> หลังกะสีมันปลิวพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ตอก กระต๊อบน้องลาตี้ก็บ่ได้ตอกคือกันแต่ว่ามันอันมัดใช้เครือยะนางแล้วก็มัดเหล็กลวดอิหยังหลายเนาะมัดนะมันเลยบ่ปลิวเวลาฝนตกหั้นนะ แบบเวลาฝนตกก็นอนได้เนาะบ่เปียก ดอกเบิดเลยพี่น้องเอ้ยมันด้นเลยปวกก็กัด ทางกระต๊อบเพิ่นผัดเวลาฝนตกผัดนอนบ่ได้เนาะช่วงเพิ่นมาเผาถ่านนะเพิ่นก็เลยขอนอนอยู่นี่ เพราะว่าตอนนั้นน้องลาตีก็บ่ได้มามาอยู่เด้ แบบมันนอนได้หั้นนะพี่น้อง รอนี่มันก็ใส่บ่ได้เลยก็เลยบ่ได้เอามือ มีแต่กงมันนั่นแหละเนาะ มันขาวขี้เมียงหมดเลยปวกกัด เอาสาดไปปูพี่น้อง เอาไปปูอยู่พุ่นแล้วเนาะเอาเมื่อเฮือน แล้วเวลาออกไปบางทีเราอยากเอาไปปูก็ไปปู สวยมากแล้วก็เริ่มร้อนเนาะตอนเช้านะโลเย็นเย็นพาแม่เฒ่าเพิ่นออกไปพุ่นก็สวยเติบพี่น้องเพราะว่าน้ำหมอกหลายเนาะตอนเช้าก็ได้ ย้านเพิ่นบ่สบายหั้นแหละ ขี้เลื่อยนี่ก็มันจูดถ่านบ่อยากไหม้แหละพี่น้องมันเป็นขี้เลื่อยเก่าเนาะมันโดนเลย จูดก็ได้หดอีกแล้วบัดนี้เพราะว่าช่วงนี้ก็เบิดยามฝนแล้วหั้นนะ <laughs> มันต้องได้หดแต่เก่าเพราะว่าจูดเลย แบบบ่ยากหด เป็นขี้ถ่านอันนี้เพิ่นจูด มีไผ่เด้อพี่น้องเนาะอันนี้เต็มเลย เด็กน้อยมาบ่เห็นนี่ก็เหยียบอีกแล้ว แต่เก่าไม่เฒ่าเพิ่นจูดนะระวังระวังเพิ่นเข้ามาจูดอยู่ในพี่เนาะ พี่ ว่าย้านเด็กน้อยเหยียบเพราะแถวนี้ก็เด็กน้อยหลายอะนะ เพิ่นจูดอยู่ในอยู่นอก ตัวมันบ่ไหม้ก็ได้เป็นล้อพุ่นเนาะหลายเติบ ว่าดิ่งนี้ก็เพิ่นได้ซาวไปสอบพุ่นบ่ เบิดฝนเลยใบกล้วยก็ขี้ลายเนาะแห้งเบิดเลย แบบมันบ่มีน้ำเลยหั้นนะพี่น้องใบกล้วยก็บ่งามเลย แห้งกระแดง ลูกมันก็มีอยู่ พังเบิ่งเนาะว่าสิเอาไปปลูกอยู่ดินใหม่พุ่นแหละพี่น้องเอาไปปลูกอยู่สวนเนาะหาก็มีสามอย่างเนาะ หาผักแบบแนวใดมันสิได้กินไวๆหั้นนะไปปลูก แบบเราไปก็พอได้ได้กินเนาะ กล้วยนี่ก็ได้กินดนอยู่ดอกเผื่อสิมา <laughs> อันนี้น้องลาตีมาเอาตัดเลยพี่น้องมันสูงเนาะเอาบ่ได้ ก็เลยได้ตัดซะ ปะไว้ก็แบบ คนสิเอาก่อนหั้นนะเราก็เลยเอาซะวะ ให้แม่เฒ่าเมื่อบ่มอยู่เฮือน จักสิมื้อใดจั่งสิสุกเนาะมันยังเขียวอยู่ อันนี้ก็จักเป็นกล้วยกล้วยกล้วยน้ำคือกันบ่เนาะสามต้นนี่อยู่นำกันนี่ คือสิแม่นกล้วยน้ำนั่นแหละ หากะเห็นแดดพี่น้องกินนี่ก็ป้า อ้าวคักอันนี้ อันทั้งลมๆเนาะ เดี๋ยวสิหาแนวอันหาเสือกมัดสาดก่อนพี่น้องเนาะ มัดอัน เอาใส่รถจักสิเอาไปได้หรือบ่ มาผู้เดียว หาเอาเสือกมัดเอาไป แลกทานเป็นเป๋าได้พี่น้องเอ้ยนั่นก็ได้ <laughs> เฮาสานบ่เป็นเนาะผู้เพิ่นสานเป็นกะเพิ่นสานขาย เฮาสานบ่เป็นกะได้ อัน ซื้อเอา อากาศก็ดีดีเนาะ เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวน้องราตรีก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะ โดยมื้อนี้ก็แวะมากระต๊อบเก่าพี่น้องเอ้ยแวะมาเตาถ่านพี่แหละมื้อนี้ก็มาผับเอาสาดเนาะ พอได้ไปปูอยู่สวน เวลาออกไปนั่งลิ้นพี่น้องแม่เฒ่าเพิ่นก็ว่าให้มาเบิ่งดูว่าเอาได้อยู่บ่ ย่านปวกกัดว่ามันดนแหละอยู่เทิงเฮือนเพิ่นบ่มีปวกกิน <laughs> มีแต่กัดทั้งเสาอย่างพี่น้องว่าสิหักบ่แล้วเนาะ มีแต่ปวก เพราะว่าไม้มันก็บ่ได้อยากทนปานใดเนาะมันเป็นไม้อัน เนื้อบ่แข็งหั้นนะ อยู่ได้บ่ดน ก็เลยว่ามาพับเอาสาดพอได้ไปปูนั่งว่าพี่น้อง โดยเนาะเอาคลิปนี้น้องลาตี้ก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะมื้อนี้ก็ มาเตาถ่านพี่น้องบรรยากาศดีดีพี่น้องเนาะบรรยากาศบด โดยคลิปนี้ขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี